สวัสดีครับ พบกับผมช่างมินนะครับ จากบริษัทไวไอวิวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเตรียมหน้างานติดตั้งม่านไฟฟ้านะครับ แนะนำให้เสริมไม้หรือซีไลน์นะครับ กรณีที่ลูกค้าต้องการติดตั้งกับฝ้านะครับ ส่วนผนังปูนหรือเพดานปูน ลูกค้าสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ความกว้างของหลุมม่านหรือกล่องม่านนะครับ กรณีลูกค้าต้องการติดม่านทึบโปกนะครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าทำหลุมหรือกล่องความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ หากเป็นม่านผ้ามุม เก้าสิบ องศานะครับ ผมแนะนำให้ทำหลุม ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ การวางระบบไฟนะครับ ทิ้งสายไฟไว้หรือทำเต้าไฟไว้ตรงจุดที่เราต้องการติดม่านนะครับ การเตรียมหน้างานติดตั้งม่านไฟฟ้า ผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ